เมื่อมีคนตำหนิเรื่องนี้ ตอนนี้จะยื่นศาลรัฐธรรมนูญให้ตีความ ว่าข้อตกลงของภูมิใจไทย กับประชาชนเนี่ยกับพรรคประชาชนเนี่ย เป็นการขัดรัฐธรรมนูญ
<chuckles> เอากับเขาเอากับเขา
เพราะมันไปไกลกว่า MOU มันเป็น MOA นะคะ
อา ครับ
มันไม่ใช่ Memorandum of Understanding แต่มันเป็น Memorandum of Agreement
อืม
ซึ่งความหมายก็คือมันมีความผูกมัดมากกว่า
ครับ
ไอ้ MOU เนี่ยมันแค่ทำความเข้าใจกันกว้างๆว่าเราจะร่วมมือกันอย่างไร
อืม
ไม่มีข้อผูกมัดใดๆแต่ถ้าเป็น MOA Memorandum of Agreement เนี่ย มันกระชับ
อืม
มันมีการระบุสิ่งที่จะต้องทำ และมันมีนัยยะของการเป็นข้อผูกพัน